สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่ารัก ซึ่งเกิดจากการรวมพลคนครัว สมาธิเปลี่ยนชีวิต เราจะไปดูวิธีการทำมะม่วงกวน จากบ้านพี่สมหมายจังหวัดนครนายกกันนะคะ เริ่มแรกก็คือปอกเปลือกมะม่วงก่อน ลำดับต่อไป หั่นเป็นชิ้นๆ ปั่นให้ละเอียด หลังจากนั้นนำไปกวนโดยใช้ไฟกลางๆ โดยประมาณก็ 1 ชั่วโมง นำไปหยอดในถาดรองด้วยพลาสติก ต่อจากนั้นนำไปตากแดด 2 แดดด้วยกัน ก็วิธีการง่ายๆ ความสุขง่ายๆ ความสุขเล็กๆ ครอบครัวเราสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กับมะม่วงกวนครั้งนี้มาก มีเคล็ดลับมาฝากนะคะว่าถ้ามะม่วงหวานเกินไป ผสมมะม่วงดิบขณะตอนที่ปั่นลงไปด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเคล็ดลับมะม่วงกวนความสุขเล็กๆ มาฝากทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ